ว้าย
ว้าย เห็นหนูทันอะไรมั้ย หนักกว่าที่นู่นอีกอะ
รีบเลยอ่ะ
หนักกว่าเยอะครับ มันเกือบออกไปขาวเลยอะพ่อ
เออ
เออ
มีดหน้าไล่หัวจะออกได้
หรือมันเป็นเพราะมีดหรือวะ
เหมือนจะสองลูกแล้วด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยทำไม เอ้า ดูเว้ย ต้องเอาชุดเนี้ยลงมา
โอ้สีคล้ายๆกันเลยพ่อ
เจาะขาวจริงไหมเนี่ย
นี่ได้อยู่ฮะ
เออมึงเอาชุดเนี้ยลงอ่ะ
แล้วมันสีอะไรชุดเนี้ย
เนี่ย
พี่ก้าวมีอีกปะ
ไม่รู้เนี่ย
ใช้ตะขอตะขอ
โอ้ยแล้วตะขอไม่ได้เอามาเลย
ลูกขอบเห็นหนูทิ้งไว้ไหน นี่นี่นี่
โอ้ย ต้องรอน่ะ
อยากเว้ย
ก้าวมาดูสามลูกกิ่งนี้ดิ
ได้เดี๋ยวเอานี่
ต้องรอมันไกล
ให้มันดีกว่าไอ้ลูกสี ให้มันสีดีกว่าไอ้ลูกที่พ่อให้หนูเอาลงมาเจาะ
มันดีกว่าแต่ไม่รู้มันสีอะไร
มันดีไปอะ
เออ
ไม่รู้สีมันไปแค่ไหนเว้ย